กับข้าว หืม สวัสดีค่ะ มาอีกรอบนะคะ
ต้องใช้ได้เลยคะ
มาอีกรอบนะคะ กับความดีใจ ดีใจมาก ช่องกลับมาใช้ได้แล้วนะคะ ลูกชาย
จะรู้เปิดช่องใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ โคตรดีใจเลยค่ะ ดีใจมาก ช่องของเมษากลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ไทยสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ นู่นค่ะ ลูกชาย เพราะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ดีใจมาก ลูกชายผิงไฟอยู่ตรงนู้น
ไทยสมบูรณ์กับ
สวัสดีนะคะ อุ้ย ขอโทษค่ะ
ไทยสมบูรณ์กับไทย
ดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
ไทยกับไทยสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปัญหา มีอะไร
จะมีครับ
สวัสดีจ้านางฟ้า พ่อสายฟ้ามาเอากล้วยไปแล้วนะคะ เหลือน้องน้ำเพชรค่ะ น้องน้ำเพชรยังไม่มา
คุณจะดูไม่เห็นคุณดูและถึง
ลูกบ่าว ปัญหาเกิดจาก โดนแบนช่องโฆษณาค่ะ ค่ะ ก็ว่าเป็นสมบูรณ์ แต่วันพุธกลางคืนเขาไม่ให้มีมอม้าป๊าป๊า วันพุธกลางคืนเขาไม่ให้มีอักษรมอม้า
มันอยู่ไทยอยู่
สมบูรณ์ข้างหน้าค่ะ ตอนนี้ลูกชายไม่สนใจแม่แม่ FC เลยนะคะ ลูกชายผิงไฟ นะคะ ก็ตอนก่อนจะมืดเราก็เปิดไฟตรงนี้
เอาเลยจากกล้วยกินเลย
นะคะ เปิดไฟตรงนี้ไว้ พอประมาณสัก ประมาณ6 โมงกว่าๆหรือ6 โมงครึ่งเราก็จะก่อไฟให้น้อง เพราะว่า อากาศเย็น เย็นมาก ซึ่งตัวเราเองก็ไม่ชอบอากาศเย็น เพราะอากาศเย็นแล้วเลือดไม่วิ่ง แล้วก็จะทำให้ตัวเราแข็งได้นะคะ
เล็ก เมษาก็มองมา
ก็นั่นไง
แต่สมบูรณ์มาซอเสือขึ้นก่อนไหน
โอ้ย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 เน็ตหลุด เน็ตหลุด ชื่อคอจะเปลี่ยนไปน้องสมบูรณ์แล้วก็ดีใจด้วย ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ตอนเช้าอาจจะมีคลิป หนุ่มน้อยออกวิ่งเล่น ก่อนฝนตกก่อนที่พายุเข้านะคะ เพราะว่าถ่ายไว้นานมากเลยคลิป ประมาณคลิปนั้น แล้วก็คลิป ที่พ่อกับสาวไปหาฟืนให้ตอนฝนตกนะคะ อุ๊ย ไปแอบยืนกินนม ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จะไป มี ก็มีแม่ๆหลายคนแนะนำเข้ามาหลายชื่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขียน แล้วเราก็จะเอาไปให้คุณ ลุงตุ๋ยดูอีกครั้งนะคะ ฮะ ป๊า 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 ลูกชายกินน้ำยัง
ฮะ
ลูกชายกิน
ยัง บอกกินน้ำ น้องกินน้ำยัง
น้องกินแล้วพี่
กินตอนไหน
กินตอนเย็นไงพี่ที่พี่ออกไปแล้วพี่สาวออกไปเขาสั่งให้เอาน้ำให้ช้างผมก็เอาให้
เออกินชอบ
ป้าเอมาแล้ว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  พี่ปอพี่แป้งเอาวิตามินซีให้น้องกินหน่อย สวัสดีครับ น้องวีนัท จำได้ไม่กี่คนนะคะ ที่ชื่อเป็นภาษาไทย ที่เข้าบ่อยบ่อยๆแม่ๆก็เข้าบ่อยหลายๆคนนะคะ แต่ ชื่อบางคนก็อาจจะจำยาก บางคนก็อาจจำง่ายนะ ก็จำได้หมดทุกคน ตั้งแต่เปิดช่องมาก็ มี แม่ๆหลายคนที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ บางทีก็เข้ามากดไลค์อย่างเดียว แล้วก็เข้ามาดูเพื่อให้แม่สามีค่าขนมอย่างนี้นะคะ ซื้อยาให้ แม่ช้างกินอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะไปฝั่งนู้น ไปได้ไหม ไปได้ค่ะ แต่ถ่ายพอย้อนถ่ายย้อนกลับมามืด ตึ๊บค่ะ ทีแรกว่าจะไม่ไลฟ์แล้วค่ะ ก็ดีใจก็เลยกลับมาไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งนะคะ เพิ่งหายไปพักนึงไปทำโทรศัพท์นะคะ กับ น้องสิงห์ มานะคะ ขอบคุณครับ เสียงอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เสียงอะไรเอ่ย โอ้โหวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งดูท่ากินวิตามินซีวิ่งวิ่ง ว้าย โอ้อ่ะ <chuckles> ถ้าขอวิตามินซี ผู้บ่าว เอาไปแล้ว เอาให้แม่พลอยกินด้วยลูก กินเร็ว แซ่บๆ ป้ากัน วิตามินซี ป้อนได้คนเดียวที่กินดีที่สุดก็คือน้องแป้งนะคะ พี่ปอป้อนก็ไม่ค่อยกินนะคะ มัวแต่เล่นเล่นกับพี่ปอมากกว่าไม่กิน พอพี่แป้งป้อนแล้วก็จะกิน เนี่ยค่ะ จะขึ้นมากินแบบนี้อ่ะหอมด้วยอ่ะ เหม็นคนไม่อาบน้ำ ลองกินมือพี่ด้วย มือพี่อร่อยค่ะ ตอนนี้กำลังหาวิธีที่ว่า จะย้ายกองไฟนะคะ ยังไม่รู้จะย้ายไปทางไหนใช่ไหมพ่อ จะย้ายกองไฟไปทางไหนยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ได้ย้ายออกไป
ก็จะเอาลุงทองคำเข้ามาอยู่ด้วย ก็ ยังไม่มีที่ก่อไฟให้น้องเมษา เพราะน้องเมษาติดกองไฟมาก ขอบคุณค่ะ หมุนหมุนหมุน ขอโทษค่ะหมุนหมุนมันหมุนไปหมุนมา หนูเมษาไม่หนาวนะคะ หนูเมษามีกองไฟแล้วค่ะ ไฟติดแล้วนะคะ เมษาน้องเมษาพาเพลินจะได้เจอทุกวันแล้วค่ะ จะได้เห็นทุกวันแล้วนะคะ ไม่หมุนแล้วขอบคุณค่ะที่บอกนะคะ
ไปดังไฟ ไปดังไฟทอดสดอยู่เมื่อกี้อ่ะ
นะคะ นู่นค่ะ ใครหนาวมาผิงไฟกับเมษาได้นะครับ
โทรมาสองอย่าง ว่าไงฮัลโหล
ใครหนาวมาผิงไฟด้วย
โล เอาไปไอ้นั้น
นะคะ
เอาไป ไอ้ กระดาว
มาแล้ว เดี๋ยวเราดูว่ามันจะมืดไหมนะคะ ว่าทางนี้เราเดินมาหาลูกชาย
นะ
ลูกชายตอนนี้ก็เริ่มกินเก่งขึ้นนะคะก็ตะปุตะปิขึ้นรอดู ติดตามตอนต่อไปนะคะว่า ลูกชายจะกินเก่งขึ้นขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามาทางนี้มันจะเป็น ไฟสีเหลืองเหลืองแล้วเหมือนจะสะท้อนสะท้อนยังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนภาพสามมิติเลยเห็นไหมคะ แรงเงา มันจะมืด นะคะ ดู
แก้ไอ้อะไรนะ
มาแล้วนี่ประมาณนะคะ คุณพ่อก็ได้เตรียมฟืนไว้เยอะนะคะ
โอ้ โอ้
นี่ค่ะ
ไม่
เพราะว่า นี่ค่ะ
เคยคุย
จะอยู่ท่านี้ตลอดข้างๆกองไฟ ถ้าพื้นแฉะเราก็จะใช้ฟางปูให้นะคะ
ไม่รู้จะ
ให้ระยะห่างจากกองไฟเพื่อที่ เขาจะได้นอนแล้วเขาจะได้อุ่นขึ้นไม่เย็นนะคะ ดู ไม่ห่างกองไฟเลย ไฟติดแล้ว
เขาก็มาบอกลุง
ตัวสาวเองก็ที่อยู่ได้ก็คือกองไฟนี้เหมือนกัน กองไฟเมษาเหมือนกัน ไม่หมุนแล้วขอบคุณมากค่ะ
คุณอ้อทีคุณ
ตัวสาวเองที่อยู่ได้นี้ก็คือกองไฟเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากๆ สาวก็จะ เลือดไม่วิ่งแล้วมันก็จะแข็งตัวแล้วก็จะทำให้อะไรนะ เขาเรียกว่าสั่น สั่นอะเหมือนคนเป็นลมชักอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมคะ ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบย้อนแสงมากเลย และจะมองไม่เห็นน้อง น้องน้อย นะคะ หญ้าที่พ่อศักดิ์ แม่แก้วคนสวย มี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  ลุงทองคำก็กลับมาแล้วนะคะ ตอนกลางวันก็คือไปเล่นน้ำ ถามว่าเห็นไหมเอ่ย เห็นแต่งาขาวๆแวบๆ แต่ว่ากลางวันทำไมไม่เอาไว้ที่นี่ เอาไว้ที่นี่ก็เอาไว้ได้ค่ะ ก็ร่มเหมือนกันนะคะ ไม่ร้อน ก็มีร่มไม้อยู่ ไม่ร้อน เพราะว่าเป็นที่ของเมส คอกตรงที่คอกของเมษาเก่านะคะ
น้ำอยู่ไหน ไม่ติดต่อเลย
เราก็เลย
แล้วไม่โทรไปหา
ทำ
ติดตามหน่อย
อันนี้ใหม่
ไม่โทรหากันเลยนะ
รู้สึกว่า
ตะเกาะสี
นี่ก็ เนี่ยค่ะ ให้อยู่อย่างเงี้ย จะได้ เดี๋ยวก็นอนหลับอะค่ะ มาดู เมครับ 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 ก็วันไหนได้เลิกงามยามดี สาวก็จะมาแจ้งอีกครั้งนะคะ
โอ้ยอย่าไป โทรหาเขาเขาช่องเขาเปิดได้แล้ว
ก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้
ช่องเขาโฆษณา
สาวแล้วก็ครอบครัวมาตลอดนะคะ สาวกับพ่อศักดิ์ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่พ่อแม่ FC ทุกท่านทำให้สาวมีวันนี้ และที่สาวลืมไม่เคยลืมเลยก็คือ น้องเสือกับน้องสิงห์นะคะ ที่ทำให้สาวมีทุกอย่างในวันนี้ มีทั้ง บ้านให้เมษาอยู่ ซึ่งเมษาก็ไม่ต้องตากฝนตากแดดนะคะ แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณโครงการโค้ชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ที่ให้โอกาส และให้พื้นที่ที่เราเข้ามาอยู่นะคะ ตรงนี้ได้เลี้ยงดูช้าง ให้กินอิ่มนอนหลับ ช้างก็มีความสุข คนก็มีความสุขนะคะ ใน ระดับ นี้นะคะ ก็ มี แล้วก็ดูว่าแล้วก็ดีใจ ในยามที่ท้อก็ยังมี ทุกคนคอยให้กำลังใจนะคะ สาวก็จะฝากไปถึง FC ที่ แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC พี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ ระบาดโควิด-19 ก็ระบาดเลยกลายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมาตัวใหม่แรงกว่าเดิมหนักกว่าเดิมก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็อีกไม่นาน คงได้กลับมาเที่ยม พ่อแม่ที่ เมืองไทยนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีทุกท่านนะคะ ก็เป็นห่วงทุกท่าน อีกอย่างหนึ่งความในใจที่อยากพูดมากเลย พี่สาวสองคน พี่ อ้าวสัญญาณหลุด
มองดีนะ
สัญญาณ
คนแข็ง
เน็ตฉันเป็นอะไร ขาดขาดหายหาย ที่อยากพูดมากๆก็เลยนะคะ ที่ไม่เคยลืมเลยนะคะ พี่สาวที่เมืองนอกสองคน
ที่ตรงนี้ก็ได้
ที่ช่วยดันน้องคนนี้มาตลอด
ได้ว่า
น้องคนนี้ไม่เคยลืมพี่นะคะ ยังคิดถึงพี่เสมอ ขอให้พี่ทั้งสองรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ก็ฝากผ่านทางช่องนี้นะคะ ว่าให้ พี่ของหนูมีความสุขทั้งสองคนนะคะ
พ่อพี่เลย
น้องก็คิดถึงพี่ตลอด
บอกว่า
น้องคนนี้ไม่เคยลืมนะคะ ว่าพี่สาวช่วยน้องมาขนาดไหนทำให้น้องได้มีวันนี้
เขาไม่ ที่พ่อพี่นะเพราะว่าพ่อพี่เป็น
ที่
ตา
คู่กันมากับน้องเสือกับน้องสิงห์ที่ช่วยกัน ช่วยมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ต่อไปนี้ก็ อาจจะ ทุกอย่างนะคะ สาวก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ จากคำแนะนำคำสั่งสอนของทุกคน
ถามทำไม
นะคะ ก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเนาะ
เขาเป็นลูกน้อง
ใครมาแบบว่าให้ช่วยก็ช่วย สงสาร เป็นคนที่ขี้สงสารคน แต่ช่วยคนแล้ว ทำบุญช่วยคนแล้วมันเป็นยังไงอะเหมือนแบบว่า ยกตัวอย่างให้ดูนะ พ่อ เปลี่ยนลูกน้องบ่อยมากทั้งที่พ่อศักดิ์ก็เลี้ยงดูดี เลี้ยงลูกน้องทุกคนดีมาก ช่วยเหลือทุกคน แต่ผลสุดท้ายก็ทุกคนก็
พ่อพี่นะ
ไม่เห็นความดีของพ่อศักดิ์นะคะ
พ่อพี่เนี่ยเป็นรุ่นพี่
เราไม่ได้ซีเรียสนะคะ คุณไม่ช่วยเรา เราสองคนถึงช้างจะ กี่เชือกห้าเชือก เราก็ดูแลได้นะคะ
ไปรับผิดพ่อพี่ได้เลยนะแต่บอก
เมื่อก่อน จากเมื่อก่อนเราไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยจริงๆ มีแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียว เริ่มแรกเลยนะ มอเตอร์ไซค์คันเดียว กับรถเข็น พังๆคันหนึ่งนะคะ กับแม่แก้วกับลุงทองคำ ตอนนั้นแม่พลอยยังไม่ได้มาอยู่ด้วย กับแม่แก้วกับลุงทองคำ ฝนตกพายุเข้าขนาด
ไปอารามบ่ไปนาลำบาก
สัญญาณเน็ตหนูมันจะไปละ ไม่ดีมากเลย ฝนตกพายุเข้าขนาดไหนพ่อศักดิ์ก็ต้องพาไปตัดหญ้าสองคนนะคะ ตากฝนไป ไปตัดหญ้ากับ มอไซค์ห้างๆกับรถเข็นห้างๆคันหนึ่งอะค่ะไป ก็ทิ้งโอปอไว้ในห้องคนเดียว ทิ้งไว้ที่บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังที่น้องนอนทุกวันนี้ค่ะ หลังคนเดียวในห้อง ซึ่งก็บอกว่าให้ล็อกห้องไว้นะลูก ถ้าไม่ใช่เสียงพ่อเสียงแม่ไม่ต้องเปิด ใครเรียกก็ช่างไม่ต้องขาน นอกจากพ่อแม่มาเรียก เขาก็เลยบอกค่ะ เขาก็ปิดประตูเงียบอยู่ในห้อง นะคะ คนเดียว ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อย ลำบากไหม ก็ลำบาก แต่ลำบากแบบมีความสุข เหนื่อยแบบมีความสุข มีความสุขมากที่ได้อยู่กับช้าง ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงช้าง ได้เล่นกับช้าง ได้ป้อนอาหารช้าง ได้พาช้างไปอาบน้ำ อย่างเงี้ยค่ะ มีความสุข มีความสุขมากนะคะ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ บอกเลยคำเดียวเลยค่ะว่า มีความสุขค่ะ ที่ได้อยู่กับช้าง ถ้าไม่มีพี่ช้างถ้าไม่มีช้างก็ไม่มีทุกวันนี้นะคะ ในเมื่อเขาอยู่แบบ อยู่เมื่อมาอยู่กับช้างเขาก็ทำให้เราไม่ต้องอดมื้อกินมื้อเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ไม่ลูกก็ได้เรียนหนังสือเหมือนทุกคนนะคะ หนูจะบอกว่าสัญญาณหนูไม่ค่อยดีมากเลย หายแวบหายแวบอยู่เรื่อยเลย ไม่ต้องอดอยากเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ไฟกำลังสวยเลยนี่ น่าจะย่างคนกินได้หรอ
<laughs> พ่อมาละ คุยโทรศัพท์ นี่ก็ขอให้ FC ทุกท่านรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ช่วงนี้ อากาศหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
อืม
สาวก็ไม่ค่อยสบาย สาวก็ต้องดูแลสุขภาพและสู้เพื่อลูกนะคะ เพื่อ น้องแล้วก็พี่ช้างทุกท่านนะคะ ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยว ตี 5เจอกันนะคะ คลิปอะไรนะ คลิปท่องโลกของเมษาเมื่อพ่อไม่อยู่นะคะ
อืม
เดี๋ยวรอดูตอนตี 5นะคะ
จบ
บ๊ายบายค่ะ
นอนกระท่อม